ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่า เซเว่น อีเลฟเว่น สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เพียงแค่คุณผู้ชมมีบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวก็สามารถทำได้แล้วนะคะ ล่าสุดเคาน์เตอร์เซอร์วิสอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางใหม่ที่เปิดให้บริการ ในการยืนยันตัวตนผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสของ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่มีมากกว่า หมื่นสามพัน สาขา ทั่วประเทศสามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้แล้วนะคะ เพียงกดเมนูในการยืนยันตัวตนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ระบบก็จะให้เราระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชน และหมายเลขโทรศัพท์เราก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของการสร้าง คิว อาร์ Code ขึ้นมาคุณผู้ชมสามารถแจ้งพนักงานที่สาขาว่าต้องการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ พนักงานก็จะสแกน คิว อาร์ Code ที่คุณผู้ชมได้มานั่นแหละค่ะ ก็จะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส ให้เรายืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เท่านี้ก็สามารถยืนยันตัวตนนะคะ ในส่วนของแอปพลิเคชันทางรัฐ ผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม ใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดรีบดำเนินการใครที่